ว่าไงครับระยอง ว่าไงครับระยองบ้านที่สองของผม มาอย่างนี้แม่ว่ามืดฟ้ามัวดินเลยนะเนี่ย มาแบบแก้ปัญหาภัยแล้งเขาไปในตัว นี่มาบ่อยๆได้เบื่อกันยังเนี่ยถามจริง ไอเรามันก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย คราวนี้มันก็ เลยพอมีเวลาไอ้ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะ พวกผมมันไม่ว้าวุ่นแน่นอนเพราะการเลือกตั้งที่จะถึงนี้พรรคก้าวไกลจะชนะอย่างแน่นอนครับพี่น้อง 10 กันยายนนี้จะชนะให้แบบรักษาสิ่งแวดล้อมเลยชนะกันแบบไม่เห็นผล เพราะเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับพี่น้อง 14 พฤษภาคม คะแนนบัญชีรายชื่อที่พี่น้องให้กับพรรคก้าวไกลมาเกินครึ่ง และมากกว่าพรรคคู่แข่งอื่นๆมากเป็น10 เท่าถ้าพี่น้องเคยให้ความไว้วางใจพวกเราพรรคก้าวไกลยังไงเลือกแล้วเลือกเลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วสิ่งที่พวกเราจะทำกันต่อ การที่เราจะเป็นฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็ยังยืนยันกับพี่น้องที่ตลาดแห่งนี้ว่าเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่าในสภาพี่น้องประชาชนเลือกเข้าไปทำงานเดี๋ยวก็หมูกระทะเดี๋ยวก็คอจีนเดี๋ยวก็ห่อข้าวกลับบ้าน5 บาท 10 บาทมันยังเอาเลยครับพี่น้อง ไอ้แบบนี้ไม่ใช่แบบพรรคก้าวไกลเราไม่ได้ใส่ใจในเรื่องอะไรแบบนี้ เราเชื่อว่าคนเท่ากันและมีหน้าที่เข้าไปแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนโฟกัสที่ปัญหาของประชาชนโฟกัสที่ภาษีที่ท่านต้องจ่าย ก็เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีปราศัยใหญ่ผมเอารุ่นไม่ใหญ่มากก็แค่วิโรจน์ลักขณาอดิศรเท่านั้นเอง ไม่ได้เอารุ่นใหญ่มากๆก็แค่รังสิมันต์โรมเข้ามาเอง แล้วคราวนี้พิธาบวกวิโรจน์มันก็พิโรจน์นะสิคราวนี้ พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับพี่น้องเรามาจำบรรยากาศแบบเดิมๆการปราศัยใหญ่โค้งสุดท้ายที่จะมีแกนนำของพรรคก้าวไกลมารวมตัวกันที่ตลาดนัดคลองถม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปไหนพรุ่งนี้ใครจะไปฟังพิโรจน์ปราศัยขอไปดูเสียงหน่อยแล้ว สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องชัยชนะที่เราเคยได้มาคราวที่แล้วทำให้กับเราได้สสมาถึง 151 คนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้ว่าจะโดนบล็อกไป แต่ยังพร้อมที่ยังจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน หลายท่านก็ถามผมว่าเสียใจไหมไม่ได้เป็นนายกผมตอบเขาไปอย่างนี้ครับพี่น้อง ว่าผมภาคภูมิใจมาก ที่ได้ทำงานร่วมกันกับพี่น้องจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นพรรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งเพื่อที่จะตั้งใจทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกคนต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านอย่ากังวลใจ ว่าเลือกตั้งไปแล้วจะไม่ได้อย่างที่ต้องการแต่คุณโยพงศธรคนนี้มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแสดงให้เขารู้แสดงให้เขาเห็นว่ากูไม่กลัวมึงกูจะเลือกต่อไปเรื่อยๆเลือกจนกว่าจะได้อย่างที่ต้องการ แล้วพี่น้องอย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรก กระดุมเม็ดแรกสู่การชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และการส่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยที่ชื่อว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สิ่งที่ภูมิใจมากกว่านั้นภูมิใจมากกว่าตำแหน่งภูมิใจมากกว่าจำนวนสสที่ได้ก็คือการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนการทำงานร่วมกับหัวคะแนนธรรมชาติเราไม่มีซื้อเสียงเลยแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่แม้แต่คู่ต่อสู้ก็ยอมรับ เป็นสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคคู่ต่อสู้ก็ยอมรับว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลนั้นบริสุทธิ์ ชัยชนะของพรรคก้าวไกลนั้นใสสะอาด พี่น้องทราบไหมว่าทำไมเราถึงได้ไม่คิดเลยในการทำงานการเมืองด้วยเงินเนี่ย ไม่งั้นมันก็จะเป็นรัฐบาลของนายทุน มันก็จะเป็นการตั้งรัฐบาลแบบนายทุนเพราะว่าการที่เราจะเอางบประมาณมาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงมันก็ต้องใช้เงิน เขาอยากได้ 30,000 กว่าคะแนน 40,000 กว่าคะแนนเขาให้คนละเท่าไหร่พี่น้องเคยได้ยินมาก่อนบางทีก็ 2,000 ใช่ไหมพี่บางทีก็ 3,000 ไม่รู้จะถึงไหนพี่คูณ 30,000 คนเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาเป็นสสเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่ มากมายมหาศาลบางเขตก็50 ล้านบางเขตก็60 ล้านบาทไอ้พวกอย่างนี้เสร็จปุ๊บพอเข้าไปสสเขาพูดแทนพี่น้องประชาชนไหมครับ เขาเอามาเงินมาซื้อเสียงสสที่ได้ไปก็ต้องเอาเงินไปคืนนายทุน แล้วเขาเอาเงินที่ไหนไปคืนนายทุนครับพี่ ก็คือภาษีของพี่น้องประชาชน ไม่งั้นไปถึงเวลาเขาไม่พูดแทนราษฎรครับพี่เขาจะเป็นผู้แทนราษฎรที่พูดแทนนายทุนและไม่ใช่เป็นผู้แทนราษฎรที่พูดแทนราษฎรนี่คือความเชื่อของพรรคก้าวไกลที่เราจะไม่มีวันซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องชาวระยองที่นี่พ่อแม่พี่น้องที่นั่งฟังอยู่ที่นี่จะไม่มีใครที่จะยอมให้เขามาซื้อศักดิ์ศรีซื้อสิทธิ์ของพี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนี้ไป ถ้าจะให้ดีอย่าไปรับเงินเขาถ้ามันไม่ได้จริงๆรับเงินหมากา รับเงินหมากา รับเงินหมากา ไม่รับเลยดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ อย่างน้อยให้ผู้แทนราษฎรที่ทำงานแทนราษฎรเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องไม่เห็นสสระยองเขตอื่นที่เข้าไปของพรรคก้าวไกลหรอครับเขาให้เวลา3 นาที แก้ไขปัญหาปรึกษาหารือให้พี่น้องประชาชนไป11เรื่อง คนนี้เข้าไปเขาบอกเขาจะเอา12เรื่องเลยนะภายใน3 นาทีเนี่ย <laughs> เอาให้การบ้านไว้ก่อนเลย3 นาทีแก้ปัญหาช้างป่าปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอ่างน้ำปัญหาภัยแล้งปัญหารัฐธรรมนูญปัญหานิสิตนักศึกษาปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวยูพงศธรจัดให้แน่นอนครับพี่น้อง ก่อนที่ฝนจะตกหนักมากกว่านี้ เข้าใจตรงกันนะ พรุ่งนี้มีนัดกันที่ตลาดนัดคลองถมปราศรัยใหญ่ โค้งสุดท้าย2 วันก่อนมีการเลือกตั้ง ผมก็บอกแล้วระยองบ้านที่สองของผมคราวนี้ เอาลูกมา เอาแม่มา เอาน้องชายมาแม่นี่คือแม่ของผมนะครับไม่ใช่แม่ของลูก เอาคุณย่าต้องพูดให้ชัด เอาคุณย่ามาด้วย เอาน้องชายน้องสะใภ้มาด้วยจะมาปักหลักอยู่ที่ระยองจนกว่าเราจะฉลองชัยชนะร่วมกันครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นการปราศัยของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะท่านผู้ชมครับ ก็เพิ่งที่จะเดินทางมาถึงจังหวัดระยองเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ หลังจากนี้คุณพิธาก็จะมีการแจกลายเซ็นนะเซ็นสิ่งของต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะท่านผู้ชม
พี่น้องครับอย่าเพิ่งดันกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะได้ มีพื้นที่ นะฮะ เดี๋ยวให้พระทีมรับของพี่น้องค่อยๆนะฮะเพราะเราด้าน
นะครับให้พื้นที่กันด้วยนะครับด้านหน้าครับส่งของมอบให้กับ
ณขณะนี้ฝนก็ตกโปรยปลายลงมานะท่านผู้ชมครับ
staff เรา staff เราส่งให้กับพี่ไอพี่โยพี่ไอพี่โยก็ส่งให้กับหัวหน้าทีมแล้วก็จะส่งให้กับทุกคน
ครับ
นะครับวันนี้นะครับถ้าไม่ทันมาแล้วไม่ได้พรุ่งนี้เจอกันงานใหญ่
พรุ่งนี้
นะพรุ่งนี้เจอกันงานใหญ่ไฟกระพริบ นะครับ วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเรามีเวลาอยู่ด้วยกันแป๊บเดียว วันนี้เรามีเวลาอยู่กับหัวหน้าทีมไม่นานนะครับเนื่องจากว่าฝนก็ตกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงยังไงพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนและก็ไม่ได้เจอกับหัวหน้าอย่างเดียวยังเจอกับวิโรจน์ลักขณาดิศรเจอกับรังสิมันโรมและอีกหลายๆท่านด้วยกัน
พรุ่งนี้จะมีเวทีปราศรัยใหญ่นะท่านผู้ชมครับที่ตลาด นัดคลองถมนะฮะ
นั่นตั้งแต่พรุ่งนี้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นที่ตลาดนัดคอนถม3
เวลา 17 นาฬิกานะฮะ
ย่าน
ครับ
ชื่อก็บอกแล้วว่า3 ย่าน
ส่งด้านหน้าครับของส่งด้านหน้านะครับส่งด้านหน้าไม่ส่งด้านข้างไม่ส่งด้านหลังนะครับและที่สำคัญครับน้องๆหนูๆที่อยู่ด้านหน้า
ครับผม ครับ
เบียดน้องเบียดเด็กเบียดคนชราคนแก่นะครับไม่ไหวยกมือบอกเราให้ทางกัน
ครับผมค่อยๆนะครับค่อยๆเรายังมี